สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอเชียสยามชาแนลนะคะ วันนี้เอเชียพามารีวิวนะคะเรียวกัง หรือที่เรียกกันว่าออนเซ็นนะ ออนเซ็นญี่ปุ่น ก็จะเป็นสไตล์ลักษณะแบบนี้นะ วันนี้จะมาทานปู ปูทาราบะ ปูยักษ์นะคะ นี่คือห้องน้ำ เดี๋ยวจะรีวิวห้องนอนให้ดู ก็จะเป็นสไตล์ ญี่ปุ่นนะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่น Hi Hi <laughs> my darling my honey ก็ จะมีที่นอนต้องที่นอนนะคะ ตายายแยกกันนอนนะเนี่ย พ่อใหญ่ทำอะไรมั้ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์ น้ำชากาแฟ แล้วด้านนอกนะคะ เราจองเป็นแบบออนเซ็นส่วนตัวข้างในนะคะ ก็ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย คุณสามีเปิดน้ำไว้รอละนะคะ เป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ เปิดน้ำเต็มอ่างเดี๋ยวเราก็จะมา ตักติ้งโหน่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนจะตักติ้งโหน่งเราก็จะต้องดึงม่านลงหน่อยนะ ถ้าไม่ดึงม่านลงก็จะ นะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นวิวทะเลค่ะ มองเห็นริมทะเลนะคะ เป็นแถบชายทะเลตอนเหนือของจังหวัดเกียวโตเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นออนเซ็นเยอะนะ หน้านี้ก็ จะมี เขาเรียกว่าทัวร์นะคะมา ทานปูนะของแท้นะทานปูของแท้ ปูทาราบะนะคะปูยักษ์นะคะ กล้ามใหญ่ เดี๋ยวเอาไว้ เปิดน้ำเต็มอ่างนะคะ เดี๋ยว ค่อยมารีวิวกันอีกทีนึง กระจกก็ใสซะเหลือเกินนะ กลัวจะเดินชนกระจกจังเลยอะ่ะ ห้องนอนก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะสองท่านก็ ประมาณตกอยู่ที่เกือบ20,000 บาทนะคะ หัวละนะคะ คิดเป็นหัวนะคะ ต่อบุคคลนะ ต่อคน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหัวละประมาณ 4,000 เอ๊ะ 4,000 เกือบ 5,000 บาทนะคะ 5,000 5,000 ถึง 6,000 ประมาณนั้นนะ ก็สไตล์ญี่ปุ่นนะคะนี่แหละที่เขาเรียกว่าเรียวกังหรือออนเซ็น ก็รีวิวประมาณขนาดนี้ให้ดูนะโอ้ยนุ่นนะโมเดลนะคะโมเดล โมเดล โมเดลลิ่ง <laughs> วุ่นหาของใหญ่เลย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจที่อยากจะมาลองบรรยากาศนะคะ แบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะก็มีออนเซ็นนะคะ ส่วนตัวก็จะแพงหน่อยนะคะ มีออนเซ็นรวมนะมีแต่ว่าราคาก็จะเบาลงหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการส่วนตัวเนาะไม่ไปอาบร่วมกับใครเราอาบอยู่ในห้องนะมีออนเซ็นในตัวห้องนะคะ ก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจเนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศ ก็ดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ